โอเคมาเข้าเซตลูก
ไหนยัง
ป่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมแล้วบอกเด้อ ไปนะ
พร้อมไหมคะ กล้องพร้อมนะคะ record นะคะ
แพรวาแบงค์เจมีไนน์
หรือแบบ
ขอบอันนี้
เอา
หรือแบบนี้ก็ได้
ติดไหมก็ไม่น่าจะได้แหละโอเคถ้างั้นก็ตามนี้เลยก็ได้ค่ะโอเค
ป่ะ
โอเคค่ะขอถามความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับเบงเบงหน่อยค่ะขอเป็นพรีเซนเตอร์รุ่นพี่ก่อนค่ะ
ครับดีใจครับที่ คือจริงๆตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์มารู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นการจัดอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้น้องๆสองคนมาร่วมในแคมเปญนี้ด้วย แล้วก็หวังว่าเราจะได้ร่วมกันไปตลอดนะครับผม
ค่ะแล้วพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วพรีเซนเตอร์น้องรู้สึกไงบ้างคะ
<laughs> ก็สนุกดีฮะ
เราสองคนก็เป็นน้องใหม่นะครับ
อ๋อ yeah ครับ
ที่มาร่วมงานกับเบงเบงแล้วก็ร่วมงานกับพี่แบงค์แล้วก็พี่แพรวาด้วยก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นแฟนเบงเบงอยู่แล้วกินเบงเบงอยู่แล้วด้วยก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เบงเบงก็
กินอยู่แล้ว งามไปเลยครับ
ดีใจมากเลยครับ
ไม่ได้ละลูก
ครับก็ดีใจครับดีใจก็กินตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะแต่ว่าก็ได้มาเป็นแล้วแล้วก็มีพี่แบงค์พี่ฮาวาเป็นรุ่นพี่
โอ้
ก็
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนครับ
เออแปลว่าต้อนรับน้องๆเข้าสู่ครอบครัวเป็นของเรายังไงบ้าง
ก็เวลามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ายิงคำถามมาหนูก็น้องๆตอบเลย
อ๋อ
ใช้งานน้อง
เออใช้งานน้องก่อน
รับน้อง
ไม่ให้น้องได้มีประสบการณ์บ้าง
รับน้องรับน้อง
อ๋อเห็นว่าเออน้องบูจะพูดอะไรลูก
เขาเรียกว่าเป็นการสอนรุ่นน้องไปในตัวเป็นการ train ใช่ครับ
อ่ะ คือเราได้เรียนรู้จาก
เรียนรู้จากรุ่นพี่ใช่ครับ
รุ่นพี่ เออ
รุ่นพี่ก็สบายเลย
เออ อ่ะเห็นมีได้ไปถ่าย
โฆษณา
โฆษณาด้วยกันเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนั้น
เพราะจริงๆวันนั้นด้วยความที่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าคิวพวกเราสี่คน match กันยากมากกว่าจะหามา
ใช่
match กันได้ก็เลยเป็นการถ่ายที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าพวกเราก็ทำงานแข่งกับ ดินฟ้าอากาศแล้วก็เวลาด้วยค่ะใช่
เวลา
เป็นไงครับไป
สนุกดีครับ ก็เมื่อก่อนจะถ่ายแค่2คนตอนนี้ก็มีเป็น 4
ก็จะเหงาเหงามาก่อนสองคน
แล้วก็รู้สึกดีที่พอมันมีการเต้นมาแล้วมีบลูอยู่ในกองรู้สึกทำให้ผมแบบใจชื้นขึ้นมาเยอะ
โอ้ทำไมล่ะ
เขาเป็น
สายเต้น
teacher ครับ
อ๋อ
เขาเป็นแบบคนคอยสอนทุกคนในกอง
อ๋อ
ผมแบบว่าช่วยเก็บรายละเอียดให้พี่แบงค์ให้พี่ๆครับ
เพราะเขาส่งไปเรียนแล้วแต่ผมลืมไปหมดเลยก็ให้บลูมาสอน
เออ ดูจากวันนี้ก็น่าจะใช่
ครับ
บูลลี่นะเนี่ยเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเป็นไงบ้างพอได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาเป็นไงบ้างเจมีไนน์
ดีครับดีเลยครับก็เด็กสุดเลยได้มีรุ่นพี่มาคอยช่วยสอนอย่างพี่บูสอนเต้นพี่แบงค์พี่ฮาวาก็สอนการเป็นพรีเซนเตอร์เบงๆที่ดีครับ
สอนไง
เขาสอนยังไงเขาสอนยังไง
สอนยังไง
ไม่รู้ดูเขาเป็นแบบอย่างดูเป็นแบบอย่าง
สอนการกินนี่เหรอ
อ๋อ
ก็ดีครับดีดีเลย
แปลว่าไปสอนน้องยังไงบ้าง
เราก็สอนเวลากินเนี่ยเวลากินเข้าไปเราต้องแบบ
เออ
เราปกติเวลาเรากินธรรมดาเราต้องแบบ ไม่ได้คนจะไม่เห็นแววตาอันแบบที่เราต้องสื่อออกมาว่ามันอร่อยแค่ไหนเราต้องลืมตาตอนกิน
ซึ่งเราทำได้ทั้งสองคน
เพราะเราทำมาหลายปีแล้ว
ไม่ได้ครับ เรา
เราทำได้เราทำมาหลายปีแล้ว
ทำได้เราทำได้เออ
ครับผม
ใช่
เป็นไงล่ะน้องบูพี่ๆเขาถ่ายทอดวิชากินกินเบงให้อร่อย
ครับก็พี่ๆเขาก็ถ่ายทอดวิชากินเบงๆให้อร่อยก็คือผมดูจากพี่ๆเขาจะเริ่มถ่ายก่อนเราก็ไปดูหลังมอนิเตอร์ว่าพี่เขาเนี่ย react ยังไงแล้วเขาก็ดูเขากินอร่อยจริงๆ
อ่า
เพราะว่ามันอร่อยจริงๆครับ
เออ
เป็นไงล่ะ
มาแล้ว
วันนี้บ้างกิจกรรมวันนี้แบบเยอะมากเนาะมีหลากหลายกิจกรรมเป็นยังไงกันบ้างคะ
เจมีไนน์เป็นไงกันบ้าง
ครับอ๋อนี่ไงเป็นการรุ่นพี่เบงๆที่ดี ก็มีหลายกิจกรรมเลยครับมีเดินไปหลายบูธที่มีจัดอยู่ในอีเวนต์ด้วยครับแล้วก็มีเล่นเกมกับแฟนคลับด้วยดีเลยครับสนุกเลยเพราะว่า ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับด้วยแล้วก็มีร้องเพลงตอนสุดท้าย งดงามเลย
ชอบบูธไหนกันมากที่สุดแต่ละคน
ชอบบูธไหนมากที่สุดผมชอบบูธถ่ายรูปครับ
น้องบู เออ
เพราะว่าถ้าก็มีกิจกรรมนะครับตอนนี้ใครอยู่ที่สยามพารากอนก็มาได้เพราะว่าถ้าใครซื้อเบงเบงในราคา 25 บาทก็สามารถถ่ายรูปที่บูธตรงนั้นได้เลยเป็นมีรูปพวกเรา4คนอยู่นั้นด้วย
อืม ครับ
หรือว่ามีอีกโปรนึงครับใครซื้อในราคา 200 บาทก็คือได้ถุงผ้าแล้วก็ได้โปสเตอร์ของพวกเราด้วยแล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วยครับ
อืม ครับ
ก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ
พี่แบงค์ล่ะพี่แบงค์ชอบกิจกรรมไหนวันนี้
จริงๆชอบเหมือนบูเลยครับเพราะว่าตรง photo เนี่ยมันเหมือนถ่ายรูปพวกเราสี่คนจริงๆเลย
ใช่ครับ
คือมันแบบมันไม่ได้เป็นการถ่ายกับ stand-in นะครับมันเป็นเหมือนแบบว่าเรามาถ่ายรูปด้วยกันซึ่งผมคิดว่าแฟนๆของทั้งบูเจมีไนน์แล้วก็ของแพรก็น่าจะอยาก
อืมเพราะว่า
หนูถ้าหนูตอบว่าชอบ photo booth นี่เป็นไรไหม
ไม่เป็น
โอเคหนูชอบนะเหมือนกัน
<laughs>
photo booth เพราะว่ามันเหมือนแบบ
เออ
คือจริงๆอ่ะหนูอ่ะเมื่อกี้หนูก็อยากจะถ่ายว่าแบบตัวเองคนเดียวกับรวมกับทุกคนแบบแพรวากับแบงค์แพรวากับบูแพรวากับเจมีไนน์แต่ว่าเวลามันเร่งรัดเราถ่ายกับตัวเองก็ได้
อ่า
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบอะไรแปลกใหม่ดีถ้าได้ถ่ายกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปนาย
ครับ photo booth ทุกคนน่าจะตอบหมดละ
ชอบเหมือนกัน
ตรง Post-it ละกัน
ตอบได้
Post-it ละกัน Post-it จะมีที่แฟนคลับมาแปะให้มีแบบข้อความถึงเราข้อความถึงเบงเบงอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่ารักดีมีหลายหลายหลายข้อความเลยตลกดีด้วยบางอันใช่ก็อยากให้ทุกคนลองมาอ่านกันดูครับมาแปะกันดูก็ได้มาเขียนดู
เขาดีน่ารักนะ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว
สุดท้าย
สุดท้ายให้
มาตามอ่าน
ฝากนิดนึงกับ
ฝากถึง การมาเป็นพรีเซนเตอร์ของทุกคนกับแบงแบงร่วมงานกับแบงแบงอ่ะพี่แบงค์ก่อน
พี่แบงค์ค่ะ
ครับผมก็จริงๆอยากฝากเบงเบงสำหรับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นขนมช็อกโกแลตที่อยู่กับพวกเรามานานมากๆเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบทั้งรสชาติของมันเพราะว่ามีทั้ง4ความอร่อยในคำเดียวครับก็ยังไงก็ฝากเบงเบงแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์ทั้ง4คนนี้ไว้ใน ใจทุกคนด้วยนะครับผม
อ่ะน้องบลูฝาก
ฝากด้วยครับ ก็ฝากเบงเบงด้วยนะครับ จริงๆเบงเบงเป็นแบรนด์ที่พวกเราชอบอยู่แล้ว แล้วก็เรากินประจำกันอยู่แล้ว ก็กินง่ายมากๆครับ มีแบบ one bite ด้วย
อืม
อร่อยในคำเดียวแบบพอดีคำฝากด้วยครับ
อ่ะแพรว่า
ค่ะแพ้จะฝากแบบเย็นนะคะ ถ้าเกิดสมมติคุณคิดว่าเอ้ยกินธรรมดาแบบ อยากจะลองหารสชาติที่แปลกใหม่ก็ลองแช่เย็นดูจะอร่อยมากขึ้น
อืม
ท้ายที่ไม่ได้
ครับ ก็ฝากด้วยครับ อย่างที่พี่ๆสามคนบอกกันมาเลยครับ ก็เบงเบงครับ มีสี่ความอร่อยในคำเดียวนะครับ ก็ฝากด้วยครับครับผม
ใครๆก็ชอบใครๆก็แชร์ครับ
ถูกต้องเฮ่ไปเลยครับ
เย้ โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยสี่คน
ขอบคุณครับ
อ่ะ insert หล่อๆสี่คนเท่ๆไป <laughs>
ไล่ได้เลย